สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามทางช่องสตูดิโอเพียงครับผม Mr. Bob ครับซึ่งในช่วงของคอนเทนต์ช่วงนี้ครับอาจจะห่างหายในเรื่องของเกษตรกรดีครับเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้ป่วยอยู่ครับก็คือใช้เวลาในการรักษาอยู่ประมาณน่าจะสักสองเดือนนะครับช่วงนี้อาจจะไม่เห็นในส่วนของเกษตรกรดีครับเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้ทางเจ้าตัวก็เครียดครับเพราะเนื่องจากว่าไม่สามารถทำคอนเทนต์ได้เลยครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันนี้ผมก็รับหน้าที่แทนครับโดยที่ผมก็ไปไหนผมก็พยายามจะถ่ายคลิปมาอัปเดตให้ดูครับรวมถึงวันนี้ครับผมก็เลยสั่งสินค้าเพื่อมาจะรีวิวหรือจะมาทดลองกับตัวเองครับเพราะนี่ว่าที่ผมสั่งมาครับก็เป็นยาปลูกผมครับโดยเจ้าของผลิตภัณฑ์ครับไม่ได้ผมฟรีนะครับผมเสียตังค์ซื้อมา หนึ่งพัน บาทครับคือเป็นยาปลูกผมครับซึ่งทำไมผมสั่งยาปลูกผมมา เพื่อจะมารีวิวในช่องครับก็คือสภาพเนี่ยฮะดูแล้วกันครับ นะ นี่คือสภาพของผมครับ ในปัจจุบันนี้ครับและที่คือเป็นภาพก่อนที่จะมาเป็นแบบนี้นะครับดูแล้วกันครับจะมีความต่างนะครับ ระหว่างสองภาพนี้นะครับซึ่งอ่าเอาจริงครับเมื่อก่อนครับผมเคยผมร่วงอยู่พักหนึ่งครับก่อนที่จะผมยาวขนาดนี้ครับ ก็มีผู้บริหารที่ช่องครับก็คือเขาแนะนำให้ผมไปในส่วนของการรักษาที่นายแพทย์ท่านหนึ่งครับอยู่แถวสะพานปิ่นเกล้าครับแต่ราคาสูงและแถมว่าเอาจริงครับน่าจะมีผลกระทบกับในเรื่องของฮอร์โมนนะครับผมก็เลยหยุดใช้แต่ถามว่าช่วงนั้นผมขึ้นเยอะไหมฮะเยอะครับมันมีทั้งแชมพูมีทั้งยาทา และก็ยาทานนะครับซึ่งณวันนี้พอมีเรื่องผลิตภัณฑ์เข้ามาผมก็ค่อนข้างเลือกว่าเอาผลิตภัณฑ์ที่ประเภทว่าจะมีผลกระทบกับฮอร์โมนครับ ซึ่งเจ้านี้ครับเขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาบอกว่า เขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากในส่วนของ พืชธรรมชาติครับ อย่างที่ข้อมูลที่ขึ้นเนี่ยฮะ ซึ่งจะจริงหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมจะทดลองรีวิวครับซึ่งณวันนี้ครับสภาพเป็นอย่างนี้แล้วไม่รู้ว่าจะดีขึ้นหรือเปล่าครับอ่ะเดี๋ยวยังไงผมจะมาแกะกล่องให้ดูครับว่าสินค้าที่สั่งมาตรงปกหรือเปล่าครับ แล้วมันจะสามารถใช้ได้จริงหรือเปล่าครับ ผมสั่งมาในราคาสี่กระปุกนะครับราคา หนึ่งพัน บาทตามข้อมูลที่ขึ้นเนี่ยครับ แต่ผมแจ้งว่าสินค้าคุณจะเป็นไงผมจะรีวิวตรงๆนะครับเพราะเนื่องจากว่าเขาขอภาพรีวิวนะครับซึ่งผมบอกว่าผมเป็นช่อง YouTube ผมรีวิวก็คือการใช้งานเองนะฮะก็คือถ้าเกิดจริง เพื่อนๆก็เห็นอยู่ผมก็จะบอกว่าดีไม่ดีผมก็จะด่าแล้วครับพูดตรงๆครับอ่ะเนี่ยฮะ แกะมานะครับ นี่ฮะเป็นสินค้าที่สั่งมาครับ ก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ้าว ห้ากระปุกแสดงว่าเขาแถมให้ผมครับ ซึ่งเขาไม่ได้ตอบมาในส่วนของข้อมูลที่ทักกันนะครับอ่ะไม่เป็นไรก็ถือว่าเขาคงให้ผมมาทดลองรีวิวเพราะผมบอกว่าผมจะทดลองรีวิวในส่วนของสี่กระป๋องว่ามันจะได้ผลหรือเปล่าแสดงเขาคงแถมมาอีกกระป๋องนะครับแล้วก็จะมีของที่เพิ่มมาครับก็คือเนี่ยฮะ เป็น อ่า นี่ฮะเป็น ลาน่าลิสไวโซน ก็คือเป็นสบู่ทำความสะอาดหรือสบู่ที่ทำปรับสภาพผิวเราให้หน้าจะกระจ่างใสนะครับ เขาบอกว่าเหมาะกับทุกสภาพผิวครับราคาที่เขียนข้างกล่องนะครับราคาอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ซึ่งเขาแถมมาให้ผมสองกล่องแสดงว่าผมก็จะต้องรีวิวใช้ด้วยครับเพราะนี่ว่าเอาจริงครับผมช่วงนี้ออกต่างจังหวัดบ่อยครับแล้วก็ไปนู่นไปนี่อยู่เรื่อยครับก็ผิวค่อนข้างดำอยู่ครับสรุปว่าปัญหาของผมนะตอนนี้ที่ผมจะทดลองใช้และรีวิวสินค้าของเจ้าของผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ครับก็คือหนึ่ง ผมครับ ที่มันเริ่มร่วงและล้านเนี่ยข้างบนเหมือนจะเป็นไข่ดาวนะครับกับสองผิวเริ่มดำด้านแล้วก็มีกระนะครับเดี๋ยวจะทดลองใช้ในส่วนของ ยาปลูกผมแล้วก็ในส่วนของเนี่ยฮะสบู่ปรับสภาพผิวนะครับซึ่ง ในส่วนนี้ครับเขาบอกว่า จะให้ทานเช้าหนึ่งเม็ดแล้วก็เย็นหนึ่งเม็ดครับก่อนนอนนะครับหลัง ก่อนอาหารครับอ่ะเดี๋ยวจะทดลองทานครับเมื่อหมดห้ากระป๋องปุ๊บเดี๋ยวผมจะสรุปให้เห็นว่าสิ่งที่ผมทดลองมันดีขึ้นจริงหรือเปล่าครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะทดลองใช้นะครับกับสบู่ลาน่าลิทไวท์โซฟนะครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นสบู่ทำความสะอาดผิวกายนะครับมีวิตามินอ่า ซี อี แล้วน้ำมันรำข้าวนะครับ จะทำให้ผิวไม่แห้งและกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติครับเดี๋ยวจะทดลองใช้ครับซึ่งผมก็จะหั่นเป็นในส่วนของนี่ฮะหกส่วนครับ แล้วก็จะทดลองใช้ครับ เนี่ยพอขยี้ปุ๊บฟองมีครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทดลองนะครับว่าพอฟอกแล้วจะเป็นยังไงครับ เอาจริงครับฟองค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งทั้งที่เราขยี้ไม่เยอะนะครับ นี่นะครับ พอล้างแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าผิวมันไม่เขาเรียกอะไร มันไม่แห้งครับหรือมันไม่เอาเอาจริงครับเวลาเราใช้สบู่ล้างหน้าครับแล้วเราเอามือถูนะครับมันจะเกิดการดังคืดกาดคืดกาดมันเหมือนกับมันหยาบกระด้างครับหรือพวกหน้ามันฝืดมันเป็นเหมือนกับเป็นด่างเป็นกรดอะไรประมาณนะครับแต่อันนี้ครับเนี่ยฮะถูเห็นนะครับลื่นดีจังเลยครับ เหมือนกับลักษณะเขามีมีฟิล์มลักษณะคือฟิล์มอ่าเขาเรียกเคลือบอยู่ที่หน้านะครับ และหน้าไม่ตึงนะครับอันนี้ ยังไงเดี๋ยวผมจะทดลองใช้ดูนะครับว่า หมดสองก้อน ผิวหน้าผมกับผิวตัวผมจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปดีกว่าครับตลอดระยะเวลาห้าเดือนครับที่ได้ทดลองใช้เจ้าเนี่ยฮะ นี่ฮะเป็นยาปลูกผมหรือฮอร์โมนนะครับ สรุปนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ซึ่ง ผมการันตีด้วยตัวเองครับเนี่ยฮะ นี่ครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆครับ แถมในส่วนของช่างตัดผมครับที่ตัดผมตลอดระยะเวลาห้าเดือนก็บอกว่าไล่ผมสักนิดก็ไม่ขึ้นครับ ก็ตั้งแต่ใช้มาครับก็คืออาการที่ผมร่วงก็ยังมีอยู่ครับก็คือลักษณะคือตอนสระผมก็ยังร่วงอยู่นะครับ แล้วก็หนังศีรษะก็จะค่อนข้างมันๆเหมือนเดิมครับ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับอันนี้ต้องพูดตรงนะครับ นี่ฮะก็เป็นอย่างนี้ฮะ สระผมก็ยังมีติดมืออยู่ครับ ซึ่งนี่คือในเรื่องของยาตัวนี้ครับก็ถือว่าสำหรับผมคือทดลองแล้วมันเป็นอย่างนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวมาสรุปในเรื่องของสบู่นะครับ ที่ผมทดลองใช้มานะครับก็คือหมดไปสองก้อนนะครับก็คือถามว่าชอบไหมกับสินค้าตัวนี้อ่าผมชอบตรงที่มันไม่ฝืดครับ มันเวลาเราฟอกตัวนะครับหรือฟอกหน้าครับเขาจะมีอาการเหมือนเคลือบเป็นฟิล์มครับคือเหมือนมีความชุ่มชื้นอยู่ครับแล้วก็จะมีความลื่นนะครับมันไม่สากครับ แต่ผลที่ใช้ครับ นี่ฮะผิวพรรณก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับกะก็จะเป็นเหมือนเดิมครับแถม ช่วงนี้มันมีอากาศร้อนครับก็มีผดผื่นขึ้นมาเหมือนกันครับก็ไม่หายนะครับเท่าที่ผมทดลองใช้นะครับก็ไม่ผ่านจริงๆนะครับก็ทั้งยาในส่วนของผมแล้วก็สบู่ครับสำหรับผมจริงไม่ผ่านจริงๆนะครับ ก็ถ้าเกิดใครมีสินค้านะครับหรือเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ครับอยากจะให้ผมรีวิวทดลองใช้แบบจะๆนะครับก็ส่งมาได้ที่ข้างอยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวทดลองใช้ให้จริงๆครับคือถ้าเกิดคุณแน่ใจว่าของคุณดีจริงต้องบอกนะครับว่าต้องดีจริงและขออย่างเดียวครับอย่าให้มีผลข้างเคียงครับถ้าเกิดสินค้าตัวที่คุณส่งมาไม่มีผลข้างเคียงผมจะยินดีรีวิวให้ครับแต่ถ้ามีผลข้างเคียงผมจะไม่ใช้เด็ดขาดครับซึ่งเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดใครส่งมาครับเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้เห็นในช่องครับก็จะบอกถึงข้อดีข้อด้อยอันไหนดีก็จะบอกว่าดีครับอันไหนไม่ดีก็ต้องพูดตรงๆครับเพราะเนื่องจากว่าผมคือผู้บริโภคครับผมไม่ได้คือคนรีวิวที่หลายๆคนมาอ่าเขาเรียกว่ามาทำคลิปเพื่อจะรีวิวนะครับของผมคือคนที่ทดลองจริงๆแล้วก็บอกตรงๆกับของที่ใช้ว่ามันดีไม่ดีครับก็ยังไงถ้าเกิดใครที่เปิดมาดูคอนเทนต์คลิปนี้ครับแล้วยังไม่เคยกดติดตามกับทางช่องสตูดิโอเพียงไงฝากกดติดตามได้ช่องครับ จากนั้นครับมันจะขึ้นลูกกระดิ่งครับไปกดที่ลูกกระดิ่งครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนครับ ก็ถ้าดูคอนเทนต์แล้วครับแล้วอยากให้กำลังใจผมก็ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์นะครับ แล้วกดแชร์บอกต่อครับสำหรับวันนี้ครับผม Mr. Bob ขอลาก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ